คันเมื่อยบ่ย้าน ย้านแต่บ่มีงานทำ
สำหรับมื้อวานนี้ผู้ใดได้เบิ่งตอนทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ออกมาเช็คซาวด์บ้างพี่น้องนะคะ ทางด้านศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายคนก็ว่ากันว่าได้มีการลงคลิปรัวๆในมื้อวานนี้ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้มีการเช็คซาวด์ เพราะว่าน้องได้มีการร้องเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมานะคะ เพลงแอดมินก็จำชื่อเพลงบ่ได้พี่น้องนะคะ แต่ว่ามันก็ร้องประมาณว่า ย้านเมื่อย ย้านเมื่อยบ่ย้าน ย้านแต่บ่มีงานทำพี่น้อง สำหรับเพลงเพลงนี้นะคะ ว่ากันว่าพอทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งได้มีการร้องออกมานะคะ เชื่อว่าต้องโดนใจ FC แฟนคลับหลายคนอย่างแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าต้องมีคนน้ำตาไหลไปกับน้องอุ๋งอิ๋งอย่างแน่นอนพี่น้อง คิดได้จั่งใดแหมนะคะ คิดได้อย่างไรนำเพลงเพลงนี้มาเช็คซาวด์ เฮาก็สิสังเกตมาตลอดพี่น้อง อุ๋งอิ๋งนะคะ เวลาน้องเช็คซาวด์น้องสิหันสรรหาเพลงมาร้องนะคะ แต่ละเพลงแต่ละเพลงนี่บ่รู้ว่าน้องคิดได้อย่างไรนะคะ แล้วสำหรับเพลงเพลงนี้นะคะ ย้านเมื่อยบ่ย้าน ย้านแต่บ่มีงานทำนะคะ ก็เชื่อว่าเป็นความรู้สึกของน้องจริงๆนะคะ แล้วก็ได้ร้องเพลงนี้ออกมาจากใจ พอ FC แฟนคลับได้ฟัง ก็เชื่อว่าต้องพากันน้ำตาไหลอย่างแน่นอนพี่น้องนะคะ สำหรับทางด้านคุณวรชัย ศรศิลป์พี่น้อง เพิ่นได้มีการนำคลิปคลิปนี้มาลง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็พากันแห่แชร์แห่คอมเมนต์กันสนั่นพี่น้องนะคะ แล้วเพิ่นยังได้มีการใส่แคปชั่นนะคะว่าขนลุกพี่น้อง เมื่อได้ฟังเสียงสดๆใส่แคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยมหัศจรรย์พะนะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งอัศจรรย์จริงๆนะคะ FC แฟนคลับหลายคนคันหาได้ติดตามน้องมาตั้งแต่แรกๆเนาะนะคะ หลายคนก็สิรู้นะคะว่าเด็กน้อยคนนี้อัศจรรย์จริงๆนะคะ อัศจรรย์ในหลายๆเรื่องเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็มาเบิ่งพี่น้องสำหรับความคิดเห็นของ FC แฟนคลับนะคะ ว่ามีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างเมื่อทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งได้มีการนำเพลงเพลงนี้มาร้องพี่น้องนะคะ เนี่ยผู้นี้นะคะว่า เนี่ยของแท้มันต้องร้องลำใส่ได้เบิดทุกอย่างแบบนี้ สุดยอดเลยอีหล่านะคะ เพราะมากบอสน้อยอุ๋งอิ๋งที่หนึ่งในใจนะคะ ของแท้อีหล่าสู้คัก ร้องได้ทุกเพลงเลย เก่งมาก น่ารักอีกด้วยนะคะ เพราะมากเลยจ้านะคะ ม่วนๆค่ะ อีหล่าสุดๆ หมอแคนน้องตัน เฮงๆปังๆ ยิ่งๆขึ้นไปทุกคนนะคะ สะออนเสียงอีหล่าไพเราะมากค่ะลูกนะคะ FC แฟนคลับกะเข้ามาคอมเมนต์นะคะ เป็นจำนวนมากเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อทางด้านวรชัย ศรศิลป์ได้มีการนำท่อนท่อนหนึ่งที่อุ๋งอิ๋งได้ร้องใส่แคนเสียงสดแล้วเป็นเพลงเพลงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพลงนี้มันก็ตรงกับชีวิตอุ๋งอิ๋งจริงๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็บ่รู้นะคะว่าน้องคิดได้อย่างไรนะคะ บ่รู้ว่าแต่ละเพลงที่น้องหามาร้องนี่น้องคิดได้อย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนหน้านี้น้องก็เคยร้องเพลง โลกของผึ้งพี่น้อง อันนี้คือเพลงที่อุ๋งอิ๋งนำมาเช็คซาวด์เด้นะคะ นี่ล่ะพี่น้องกะแอดมินเชื่อว่าทุกเพลงที่อุ๋งอิ๋งได้นำมาร้องนะคะ น้องกะสิเอามาจากความรู้สึก แล้วกะเชื่อว่า FC แฟนคลับกะสิพากันว่ามันตรงกับชีวิตจริงของอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็สำหรับนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ กะมีคิวการคิวงานทำการแสดงคือเก่าพี่น้องนะคะ FC แฟนคลับหลายคน ตอนนี้บ่แม่นพากันไปจองเสื่อปูสาดไปแล้วบ่พี่น้องนะคะ ทาง FC ทางจังหวัดสุรินทร์นะคะ สำหรับมื้อนี้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านธาตุพี่น้อง ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรีนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ สำหรับ FC แฟนคลับที่อยู่จังหวัดสุรินทร์ว่ากันว่าตอนนี้บ่แม่นพากันไปจองสาดปูเสื่อไว้แล้วบ่พี่น้องนะคะ บางคนไปจองไว้ตั้งแต่พุ้น ตั้งแต่เที่ยง ฮ้อนปานใดก็ไปจองไว้พี่น้อง เพราะว่าย้านบ่มีหม่องนั่ง ต้องหน้าเวทีอย่างเดียวนะคะ นี่คือ FC แฟนคลับที่ใจรัก บางคนเด้อพี่น้อง บางคนยอมลงทุนขี่รถมอเตอร์ไซค์มานะคะ ข้ามจังหวัดมา เพื่อที่จะมาดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แอดมินได้เคยไปเบิ่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์นะคะ ไปสัมภาษณ์ FC แฟนคลับหลายคนนะคะ ส่วนมากก็สิมีตั้งแต่ผู้เฒ่าพี่น้อง ไปสัมภาษณ์แล้วนะคะ บางคนก็ว่า แม่ใหญ่เดินทางมาจากกาฬสินธุ์พะนะพี่น้อง ขี่มอเตอร์ไซค์มา มากับหลานนะคะ ลาวมากับหลานสองคนพี่น้อง แล้วก็เดินทางมาจากกาฬสินธุ์พี่น้อง เพื่อที่จะมาดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในมื้อที่วงสาวน้อยเพิ่นไปทำการแสดงอยู่ร้อยเอ็ดพี่น้องนะคะ มื้อนั้นนี่แอดมินกะไปเบิ่งนะคะ แล้วกะนี่ล่ะทางด้านคุณยายท่านหนึ่งลาวก็ว่าลาวเดินทางมาจากกาฬสินธุ์เพื่อที่จะมาหาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ยอมลงทุนมาเดินขี่มอเตอร์ไซค์มานี่ล่ะพี่น้องนะคะ เป็นตาหงึดบ่เอา ใจรักคักส่ำใดล่ะกะบ่หนำซ้ำ เอาหลานชายลาวมานำพี่น้องนะคะ หลานชายลาวก็นั่งอยู่ข้างๆนั่นล่ะ ก็เลยได้ถามบัดนี้ ลาวก็ว่ามักแฮง มักอุ๋งอิ๋งนะคะ อยากสิมาเห็นตัวเป็นๆ อยากสิมาเห็นว่าเป็นจั่งใด บัดนี้มาทำการแสดงอยู่จังหวัดใกล้เคียง ลาวก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์มาพี่น้อง แล้วก็สำหรับโทรศัพท์นี่ลาวว่ามีเครื่องหนึ่งนะคะ หลานก็อยากเล่นเกม แม่ใหญ่ก็อยากเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งพะนะพี่น้อง ก็แย่งกันนะคะ ตื่นขึ้นมานี่คือว่า ก็ฟ้าวนึ่งข้าวพี่น้อง ฟ้าวนึ่งข้าวแล้วก็ฟ้าวจับโทรศัพท์แล้วก็เบิ่งคลิปน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง เป็นแบบนี้หลายคนมากๆนะคะ สารภาพมาพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เป็นแบบนี้อยู่ ตื่นขึ้นมาแล้วต้องเปิดเบิ่งคลิปน้องอุ๋งอิ๋งทันทีนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้นะคะ แล้วก็นี่ล่ะพี่น้อง สำหรับในวันนี้อย่าลืมเดินทางไปส่งกำลังใจให้สำหรับศิลปินวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็มาเบิ่งพี่น้องสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ในมื้อนี้นะคะ ในมื้อนี้น้องได้มีการออกมาโพสต์ส่งงานว่าจั่งใดนะคะ นี่พี่น้อง น้องโพสต์ส่งงานนะคะว่าส่งงานวันนี้ค่ะนะคะ ขอบพระคุณที่เอ็นดูหล้า ฮักแพงหล้าตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ พ่อๆ แม่ๆ ก็ยังฮักแพงหล้าอยู่ตลอด มื้อนี้พ่อๆ แม่ๆ มาให้กำลังใจหล้าหลายอีหลีจ้า ขอบพระคุณที่บ่ถิ่มบ่ปาหล้า มื้อนี้หล้ามีความสุขอีหลีจ้า ขอบพระคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหล้า ขอบพระคุณโอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนหล้า ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ วงสาวน้อยที่มอบโอกาสให้หล้า ขอบพระคุณพ่อๆ แม่ FC ที่ฮักแพงหล้าเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ได้มีการลงรูปคู่กับมาลัยเหมือนเดิมพี่น้องนะคะ ได้มาลัยทุกมื้ออีหลีนะคะ เด็กน้อยคนนี้นะคะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้อง บ่ต้องไปห่วงลูกสาวนะคะ ว่าน้องสิได้มาลัยบ่มื้อนี้ น้องสิได้มาลัยบ่นะคะ บ่ต้องห่วงพี่น้องเรื่องนี้ อุ๋งอิ๋งได้อยู่แล้วนะคะ ถือว่าเด็กน้อยคนนี้นะคะ เป็นศิลปินอีกคนหนึ่งพี่น้องนะคะ ที่ได้มาลัยตั้งแต่มื้อแรกที่มาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ จนมาฮอดมื้อนี้ก็ยังได้คือเก่า แล้วก็วงสาวน้อยมีคิวการคิวงานทำการแสดงทุกมื้อเด้พี่น้อง เป็นจั่งใดบาดนี้นะคะ ยอมรับนะคะ หลายคนพากันว่า มันเป็นบุญวาสนาของอุ๋งอิ๋งแล้วนะคะ แล้วก็อุ๋งอิ๋งถึงแม้ว่าน้องจะได้มาลัยพี่น้องนะคะ น้องก็รู้จักแบ่งปันให้สำหรับศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ หลายคนพี่น้อง นี่อย่างล่าสุดทางด้านพงษ์ดนัย สุขหนองโปร่งพี่น้องนะคะ ได้มีการออกมาโพสต์พี่น้องนะคะว่าขอบคุณคาถาอุ๋งอิ๋งนะคะ FC จากอุ๋งอิ๋งพะนะพี่น้อง ได้มีการมอบมาลัยให้สำหรับทางด้านอั่งเปาเนี่ยล่ะพี่น้องนะคะ ได้มีการมอบมาลัยพวงใหญ่ FC จากอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้องสำหรับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ แบ่งปัน แบ่งปันทุกคนจริงๆ นะคะ กะถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีนะคะ ยอมรับในพลังรัก ยอมรับใน FC น้องอุ๋งอิ๋งอีหลีพี่น้อง เหนียวแน่นจริงๆ นะคะ นั่นละพี่น้องนะคะ สำหรับมื้อนี้กะมีเรื่องราวสิมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็สวัสดีค่ะ